สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไอลูกปลากันอีกแล้วนะวันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย Push Gaming นะครับกับเกม Mystery Museum นะครับ วันนี้ก็พกทุนมาที่ 50K นะ 50,000 นะท่านผู้ชม ซื้อฟีเจอร์เลยละกัน 14,000ขอลองก่อน 7,000 อันนี้ไม้แพงสุดนะท่านผู้ชมนะ ก็คือวายทุกแถวนั่นเองนะครับ 8,700 เฮ้ยมันโหดจังวะ 8,700 เลยเหรอ ขอเนี้ยเยอะๆขอไอ้ตัวเนี้ยเต็มแผงถ้าได้ตัวนี้เต็มแผงจะดีอุ้ย มาเร็วซะด้วยมาเร็วซะด้วย ไม่สักตัวจะเป็นไร โอ้โห ขอเต็ม5แถวขอเต็ม5แถว เฮ้ย เฮ้ย หมวกว่ะ เชี่ยมันผมเสียดายมากเลยว่ะที่ไม่ได้ซื้อแพงนะทุกคนนะ875อุ้ย ตีแถวไอ้เชี่ยเอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหใจกันเราเหลืออีก หมุนฟรีอีกตั้งครึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ350กดไปเลยแล้วกัน ผมว่ายังไงก็มีกำไรอ่ะคือตอนนี้เรากำไรอยู่แล้ว เพราะเราซื้อไปแค่ 7,000 นะท่านผู้ชมนะ วิ โอ้โหตัวแพงสุดไอชิบหายเอ้ยถ้าได้เต็ม5แถวนะมึง 8,700 ไอ้เชี่ย โอ้โหเสียดายว่ะ แล้วผมซื้อถูกไงประเด็นอ่ะ ซื้อแค่ 7,000 เอง ใจกันอันนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะ 1,300 ที่แน่ๆกำไรเกินเท่าตัว2หมุนสุดท้าย โอ้ไม่ได้5แถววะท่านผู้ชม ใจกันมีอีก1ดอก อันนี้ไม่เยอะอันนี้ไม่เยอะ หมุนสุดท้าย ขอ5แถวได้ไหมเพื่อนลงไหมไม่ลงว่ะ โอเคแค่นี้ก็ตึงมือแล้วนะท่านผู้ชมนะกำไรพอสมควรแล้วนะ เปิดแรกเรา ไม่หนักแน่นพอเองเราอยากซื้อถูกก่อนไง ทั้งหมดได้ 13,000 แล้วทุกคนกับแตกก่อนเข้าฟรีเกมอีกเป็น 20,000 นะ เราซื้อไปแค่เท่าไหร่เอง 7,000 นะ งี้ต้องลอง ไม้ 28,000 ไป อันนี้ได้น้อยนะเมื่อกี้ที่มันได้เยอะคือ Y มันเรียงแถวไง 8,000 ไง Y มันเรียงแถวเป็นไฟออฟคายนะครับของตัว Y อ่ะ คือเกมนี้สัญลักษณ์ Y แพงสุด แต่รอบนี้ Y มันสเปะสปะไปหน่อยเฮ้ยมาเร็วนะมาเร็วนะ มาเร็วนะครับเฮีย อีกสักแถวไหมอ่ะแถวแรกก็ได้ แถว2ก็ดี แถวแรกมาหน่อยแถวแรกมาหน่อย วิมาจริง ขอไอ้นี่ได้ปะ แพงๆเนี่ย โอ้แจกันว่ะ อุ้ยเสียน เฮ้ยมาเร็วมาก มาเร็วเหมือนรอบที่แล้วเลย แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะผู้ชม ถ้าได้อีกแถวนึงนี่หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ยขอตัวแพงเถอะ โอ้นี่ไม่แพง เชี่ย 5 แถว เฮ้ยถ้าไอตัวแพงสุดมานะรู้เรื่องนะ โอ้ได้ตัวเดิม 2,800โอ้แต่เราซื้อไป แพงนะท่านผู้ชมนะ เหลือไม่กี่หมุนแล้วอะถ้าไม่ได้ตัวแพงนี่ อาจจะเจ๊งก็ได้นะครับ 2,800 จ่ายเท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยอะ อุ้ยโอ้โหตัวแพงแม่ง ผ่านหน้าผ่านตา 1,400โอ้ขาดทุนมาเนี่ยไม้เนี้ยเหลืออีก3หมุนสุดท้ายแล้วเพื่อน ขออะไรก็ได้แพงๆ โอเคโล่แพงปะวะ โล่เมดูซ่า 70,000 Holy shit เฮ้ย อุ้ย ไข่นี่ก็น่าจะแพงนะ โอเค 1,500 เกมนี้แม่งสุดว่ะ อู้ อู้ตัวนี้ผมบอกเลย กูไม่กดแค่นั้นแหละ เท่าไหร่ แพงกว่าโลเมดูซ่าป่ะวะ เฮ้ยผมว่าแพงกว่านะเว้ย ถึงแสนไหมเนี่ยผมไม่กดนะผมไม่กดนะ ให้มันไหลไปนะทุกคนนะ เชี่ยผมว่ามีแสน แพงกว่าโลเมดูซ่าแน่นอนผมมั่นใจถึงแสนป่าวะ เกินครับไอ้เชี่ยไม่อยู่เท่าไหร่วะ 150,000 ปะ 140,000 Holy shit โอ้โหไม่ยากจะคิดเลยถ้าแม่งเข้าตัวแพงนะมึง โอ้ my god 200,000 วะ Mystery Museum ดิววะทุกคน เฮ้ย ของจริงจัดเกมนี้ เดี๋ยวจะเชื่อว่ะ อีกสักไม้ดิแม่งติดใจไม้แถม แต่ว่าไม้แถมเดี๋ยว เท่าไหร่ดีอะ เท่าเดิมแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ 28,000 นะผมขอลองอีกสักไม้แล้วกัน เฮ้ยมันเข้า5ช่องเลยเว้ย โอ้วันนี้ลายเลี้ยงไม่สวยนะ โอเค 1,800 เริ่มที่ 1,800 ลุ้นมันดีกว่า เกมนี้แม่งลุ้นมันว่ะ เอาหน่อยเว้ย โอ้โหรอบนี้ไม่มาเร็ว เนี่ยถ้าผมได้ตัวเนี้ย อ้าว เพื่อน โอ้เพิ่งมา ช้าจังวะรอบเนี้ย โอ้โห ผมว่ามันดูดคืนแล้วแหละ เนี่ยอันนี้มันดูดคืนละ2แถว โอ้โหโลไม่มีตัวเชื่อมว่ะ เฮ้ยเข้าแถวกลางได้ปะ โอเคแถวนี้ก็ได้ โอ้เด็กเหลือไม่กี่หมุนแล้วว่ะทุกคน อ๋อมันไม่จำเป็นต้องเชื่อมกันนี่ว่ะ เกมนี้มันไม่จำเป็นต้องเชื่อมนะ ถ้ามันได้3ตัว โอ้โห เหลืองจัดๆเลย ตามนั้นครับมันไม่ได้แตก2ไม้ติด <laughs> อย่างที่เราคิดอุ้ยขอตัวแพงก็ได้นะจริงๆอะ แล้ว4แถวอะถ้าได้ตัวแพงก็น่าจะ พอได้อยู่มั้งไม่ได้ครับ อันนี้คือตัวไม่แพงนะ พอแล้วกันว่ะผมว่านะ <laughs> แยกย้ายว่ะ ไม่เป็นไรขาดทุนไม้นี้ชิวๆครับเรายังชิวได้อยู่ โอ้ my god โอเค เกมนี้ก็พอเพียงเท่านี้เลยละกันนะท่านผู้ชมนะไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับค่าย Push Gaming เกมนี้นะท่านผู้ชมนะ ไปละ บายบาย